โอ้ยเตะอุ้ย
ไหนอยู่อยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ค่อยๆขยับเมาส์นะมันก็ต้องเกิดที่เดียวกันสิเอ้าไม่ใช่วะ
เอ้าแต่ละคนหน้าไม่เหมือนกันเหรอ
พอกด F ไม่เหมือนกด F ดูนาฬิกาได้
แล้วหน้าผมเป็นไง อยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะ
กด F ดูนาฬิกา
ถ่ายรูปเลยต่อ
อ่ะ
ไหนมา อยู่เฉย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  อยู่เฉย
ยู
อยู่เฉยอย่าขยับ
เฮ้ยมัน มันสิงกันแล้ว
อยู่เฉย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 ปุ๊บ เรียบร้อย เราต้องรีบสร้างบ้านนะก่อนจะมืดอ่ะ
บล็อก บล็อกใครอ่ะ
อย่างน้อยต้องมีกองไฟ
บล็อกบล็อกบล็อก
เราต่อยเป็นไมค์ครับเลย
ปล่อยไปได้
ต่อยไม่ได้เหรอ
เราต้องไปหาหินเราต้องไปหาหิน
หาหิน
เดี๋ยวไปหินหาหิน
กด F ค้างมันจะเป็นนาฬิกาเห็นไหมแล้วก็ใช้ลูกกิ้งเมาส์เลื่อนได้
ทำอะไรอ่ะ
อืม
มันมันไม่มีคาปิบาร่าหรอก
ยังไม่ทันพูดถึง
<laughs>
เราต้องหาแม่น้ำก่อนนะแรก
นี่ไง นี่ไง
อะไรอะไรอะไร
เห็นตูดน้ำตาลน้ำตาล
ไหนไหน
ตอนนี้อยากได้หินอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังข้างหน้าเห็นปะเห็นปะ
ไหน
เห็นปะใต้พุ่มไม้เห็นปะน่ะ
ไหนวะ
เห็นปะเห็นปะน่ะเห็นปะ
เห็น
ไหนไหนไหน
เห็นเห็น
เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ระวังนา
อะไร
งู ห่างกันหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นมิตรใช่ไหม
มิจฉาชีพอ่ะ ผมกินมังนะ ผมไม่กินสัตว์
แล้วจะเอาโปรตีนไปจากไหน ไม่มีโปรตีน
ผมกินแค่ปลาเท่านั้น
โอ้ยผมเจอแล้วนี่แหละไอ้เหี้ยปลา
ตกใจหมด
ตกใจอะไรเขามีกันแค่นี้
มันก็ก็ตอนแรกแบบหันไปแล้วแบบไม่เจอใครเลยอยู่ข้างหลัง
อุ้ยเกือบโดนงูกัด
ไม่เอาแบบเตือนคนอื่นแล้วตัวเองเป็นเองนะแบบโดนกูชกตายอ่ะ
ไม่ไม่มีทางผมดูด้วยผม
<laughs>
ไม่เอาละแล้วไปไหนกันต่อ
ไม่ต่อไปไหนแล้วต่อหายไปละ
หยุดเอ้าเอ้าไปไหนกันนะ
<laughs>
เอ้า
คือ ผมอยู่ใกล้กันจนจนเห็นหัวเหม่งแล้วเนี่ย
แล้วทำไมเหลืออยู่คนเดียวอะ
โอ้โห
เนี่ย คือเอาเหม่งชนกันแล้วเนี่ยแต่คุณหายไปไหน
มี มีคนหายแล้วมามาเราเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอชื่อแล้วก
อ๋อเห็นแล้ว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 
เว้ย
รบ
ผลไม้ป่าไม่ทราบชื่อ
กินเลย เออ
ได้ผมเก็บไว้ให้คุณกินนั่นแหละ
กินได้กินได้อะระวังเน่าด้วยนะ
อ่ะก็เก็บไว้ให้
คุณ
จนภัยไปจนภัย
โอ้โหจนภัยแซ่บ
อันดับแรกเราต้องหาแม่น้ำ
มีแต่ไผ่แล้วแถวนี้
ที่มีปลา <laughs> เดินตีคู่กัน
อะไรล่ะอันนี้ไงน่ะแม่น้ำหรือเปล่าเอาไม่ใช่แมปไม่โหลด
เฮ้ย เก็บรังนกไป
แล้ว
เก็บ
โอละ
อะไรอ่ะ
รังนกด้วยเก็บรังนกเก็บรังนก
โฮอะอะละโฮอะละโฮ
เดี๋ยว
ไหนบอกไม่มีคนป่าไง
ไหนแม่น้ำ
ฮิเรฮิเร
หมีใครบอกไม่มีคนป่า
นี่ไงคนข้างหลังคุณเนี่ยเอาเลี้ยวไปเลี้ยวไปขวา
ฮูราฮูราฮูรา
เออเก็บกล้วยด้วยนะเก็บกล้วยด้วย
อร่อยมากอร่อยมาก
ไหนแม่น้ำไหนใครบอกแม่น้ำ
แมปมันไม่โหลดแมปมันไม่โหลด
เถาวัลย์เถาวัลย์
เฮ้ยตัวอะไรเอ้ยนี่ตัวกินมดของแท้
ไอ้เจ้านั้นอะไรคุณหลอกผมเหรอ
ก็มันเหมือนกันน่ะเอ้ยมันขู่อะ
ไม่กัดหรอกปากก็นิดเดียวจะกัดได้ไง
เออ
ขอดู
อุ้ยแรง
ใครบอก
แรง
โอ้โหโอ้โหเลือดไหลเลือดไหล
ผ้าพันแผลผ้าพันแผล
เดี๋ยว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 หาผ้าต้น
หาผ้าพันแผล
ต้นผ้าแผลอยู่ไหนวะ
ทุเรศจัดอะถ้างูกัดจะไม่ด่าเลยนะจริง
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาต้นผ้าแผลก่อนเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คุณหลอกกันได้แล้วบอกว่ามันไม่กัด
ๆโอ้ยกระเป๋าเต็ม
ใครบอกไม่กัดวะ
อะไรนี่ต้นอะไร
ต้นผ้าแผลผ้าแผล
ไม่รู้อ่ะ
ต้นผ้าพันแผลอ้าวคนที่บอกว่าไม่กัดไปไหนละ
โอ้ พวกคุณแหละต้องรู้นะไม่ใช่ผม
ประดิษฐ์กันประดิษฐ์
เราไปไปหาที่อยู่กันดีกว่าไปไปไปเร็ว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 
ตอนนี้
เราเป็นค่ายลูกเสือมาก่อนไป
หรอ
เราเราจะไม่เจอ
ได้ข่าว
ใช่
แม่น้ำเลย
ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์ที่มีค่ายลูกเสือติดตัวนิดหน่อย
อ๋อคุณคนเดียวนะคุณคนเดียวนะ
<laughs> เอาทำไมอ่ะ
ผมอยู่คอนโดหรูใช้ชีวิตเป็นนักธุรกิจ
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อว่าอายุเกษียณหลานๆจะพามาทำอะไรก็ไม่รู้
อ่ายายายา
เอ้ยเออคนแก่คนเดียวนี่ว่า เออคุณแม่งแก่คนเดียว
เออพามาทรมานอยู่บ้านดูเน็ตฟลิกก็ดีละ
ประดิษฐ์ ยาพอกดอกลิลลี่
อันนี้ก็รู้ทุกอย่างเลยมั้ง
<laughs> แต่ใครบอกไอ้ตัวนั้นมันไม่ควรวะใครบอกว่า
เป็นลูกหมี
<laughs>
ใครบอก
คือคือพูดพูดอะพูดได้แต่ปฏิบัติอะไม่รู้ไง เออไม่รู้ว่ามันจะเจาะมันจะมันจะโดน
เออเป็นลมเออเป็นลมไปแล้ว
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นลมไปแล้ว
เดี๋ยว
เป็นลมไปแล้ว
ฟื้นฟื้นฟื้นช่วยช่วยช่วย ตื่นก่อนตื่นก่อน
ลมไปแล้ว เป็นลมไปแล้วไปแล้ว
ช่วยไงอะ ช่วยไงตะกี้นะตบหัวตบหัว
ใช่ใช่
ตื่นตื่น
ตบหวยตื่นก่อน
ผมทำอุปกรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจะครับมะพร้าวเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อน ขอกินน้ำก่อนครับ คาร์โบไฮเดรต ปึ๊บ
<laughs>
เออ
เฮ้ยเป็นไร เป็นไร
เธอตั้งชื่อให้ผลไม้ได้ด้วยเหรอ
ตื่นก่อนตื่นก่อน
เออ
โอ้ยโดนแค่ชะมดกัดไม่อยากจะนึกดอนโดนงูกัดเลย ไม่น่าจะเดินได้ถึงตัวนี้อุ้ยกบมีพิษแน่
ใช่แล้ว
ไม่มีลองจับดู
ๆไม่มี
ไม่เหลือ
ไม่มีก็บ้าและสีอย่างเงี้ย
มันมันแค่ความสวยงามมันไม่มันไม่มีพิษมีภัยหรอก
เออ ก็สีมันธรรมชาติ
ขาหายแล้วข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งต้องใช้ต้องการหนอนอย่างมาก
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
หาหายหมายถึงว่าแบบหายไปแล้วใช่ไหมหายไปเลยอ่ะ
หายไปเลยตัดทิ้งไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเมื่อไหร่จะเจอแม่น้ำครับผ่าน ผ่านมอง
ถึงถึงเชื่อผม
ผ่านมอง
เชื่อผม
หม่องนะแจ๊ะปะเนี่ยไม่ใช่พานหม่องอ่ะ
ผมมองนะเจ๊
บอกแล้วผู้กองอย่าพับแผนที่
เออหม่อง
<laughs> นี่ดูธรรมชาติเนี่ยมีหนอนอีกแล้วหนอนอีกแล้วหนอนอีกแล้ว
หม่อง
นอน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 มาแล้ว
เก็บหนอนเก็บหนอนเก็บหนอน
ใครกระเป๋าว่างเก็บกระดูกไปด้วยนะไว้ครับ ครับเกาะครับครับหอกกระดูก
ไม่ ไม่ขอบคุณ
โอเคครับมืดโอ้มืดมืดมาก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้วแข็งใจกันไว้
ไหนว่าจะถึงแล้วไหลจะถึง
เยอะ อ๋องูงู
เออเรียบร้อย
อ๋อ
โอ้ my god
เรียบร้อ ย
เฮ้ยมืดอ่ะ
โอ้ยงูงูมันกัดตรงไหนวะ
เอานี่ไปเอายาพอกเอายาพอกดอกลิลลี่ไป
ไหนไหน
ตรงพื้นอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
ไหนไหนไหน
ยาพอกดอกลิลลี่ไปแปะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอะไรวะเนี่ยสงสัยนายพรานจะน่าน่าจะไปก่อน
ไปล้อแก้ง่ายมียาพอดีในกระเป๋า
เอออย่าปล่อยลุงไว้คนเดียวอย่าปล่อยลุงไว้คน
<chuckles>
ใช่
เดียวเออลุงยังไม่โดนเลย
เอายาสูบ ใคร
โอเคไปไปต่อไปต่อ
ว่า
มามายาสูบยา
เอาเอาคนเป็นลมอีกแล้วคนลม
คนหนึ่งโดนสัตว์กัดคนหนึ่งโดนงูกัดอีกคนหนึ่งเป็นพยาธิในกระเพาะเยี่ยม
<chuckles> นี่นี่แม่น้ำแม่น้ำเห็นไหมเห็นไหม้
เย
นี่แม่น้ำเราไหลตามแม่น้ำไปก่อน
แม่น้ำจริงด้วย ไหนวะมองไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอเนี่ย
กระโดดลงไปเลยได้ไหม
แป๊บนึงนะเขาปรับปรับสีแป๊บนึง
น้ำ
โอ้ปูปู
เนี่ยธรรมชาติมาแล้วเนี่ยเราก็แค่เดินตามนี้ไปเรื่อย
เออ โอ้ยล้างตัวเลยล้างตัวก่อนเลยอันดับแรก
ก็กินไม่ได้เนาะ
ๆอ่ะล้างตัวล้างตัวด้วยล้างตัวด้วยอ่ะล้างล้างล้าง
ล้างตัวล้างตัว จะอ่ะเออ
อ่า
หยิบโคนคืออะไร
อ่ามีคนง่วงมีคนง่วงฟื้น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 หยิบโคน
เอาไปทำอะไร
โคนมันเอาไว้เอาไว้ค้าพวกแบบดินเหนียวอะ
เป็นเครื่องปั้นดินเผาแต่ว่าเราต้องหาที่คราฟก่อน
ไปไปไป เราไปก่อนเราไปไป
หยีสกปรกสกปรก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้
<laughs> ไปเลยอีกคนหนึ่ง
โอ้
ว่าให้
เออโอ้ย
โอ้ยแต่ละคน
ยาพิษมันแรงจังเร็วเร็วเนี่ยเราจะถึงแล้วเราจะถึงแล้วนี่เนี่ย
เดี๋ยวนะต้นอัน เดี๋ยวน้ำมันไหลไปปลายแม่น้ำแน่แหละเราก็ต้องไปปลายแม่น้ำ
ใช่ใช่ จะถึงแล้วจะถึงแล้วมาเร็วมาเร็วนี่
นะ
เงียบ
นี่นี่
คะยังไม่
ยังอยู่
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่ที่จะสร้างเต็นท์ที่อยู่
เย้ในที่สุด
เราเราถึงแล้วเราถึงตรงนี้แล้วเรารอดแล้ว
เอาเก็บหินไปด้วยหายาก
นอนก่อนเลยแล้วกันลาก่อนไปละ
ต้องนอนว่ะต้องนอนต้องนอนเออ
เอ้ยไปมีคนนอนแล้วเอ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแข็งใจไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอีกคนไม่มาช่วยอ่ะ
อืม
อีกคนอยู่สี่สิบเมตรอีกคนอยู่ตั้งสี่สิบเมตรอ่ะ
หลับสิ
ลงมาลงมาอ๋อ
ตื่น
โอ้
อ๋อ
ไป
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
อ้าว
อ๋อนึกว่าตายคู่โอเคโอเคไปไปไป
ไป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  เอ้ยที่พักโอ้โหสุดยอด
เอ้าโอ้โหพวกมึงก็อยู่รอดได้นี่
ถึงแล้วถึงแล้วที่พักเราถึงแล้วเรามาสร้างเต็นท์กันที่นี่ก่อนเลยอันดับ
โถ
อันดับแรกสร้างกองไฟ
แรก อันดับแรกเรามานอนก่อนดีกว่า
สร้างกองไฟสร้างกองไฟเออนอนนอนนอน
เรามานอนก่อนเรามานอนก่อนนะล้างโคลนก่อนเนี่ยโคลนเต็มตัวเลย
กะลามะพร้าวเอาไว้เผื่อฝนตก
โอเคงั้นนอนละหลับเลย
โอ้ยชื่นใจตื่นเช้าในรอบหลายล้านปีอะ
โอ้โห
ทำไมเขาสุขภาพดีอยู่คนเดียวเลยว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
มันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ลุงลุงดูซีรีส์จาก Netflix เยอะรู้ไว้ซะด้วย
โอ้โห
น่าหัดดูซะบ้างนะ
คนหนุ่มๆนี่จะไม่รอดกันอยู่แล้ว
แน่นอนไอ้พวกเด็ก
ดื่มน้ำเลย
อัลฟา
โอ้โหโอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วไหนดูซิเราต้องทำอะไรบ้างอันดับแรก
ดื่มน้ำเลย เอ้ยตื่นแล้วเหรอทำไมไม่ต้องรอนอนครบทุกคนเหรอ
ไม่มันผัดกันได้ผัดเวรผัดเวร
แล้วแต่คน
เฮ้ยกินดีว่ะ
เราผัดเวรกันได้
เฮ้ยผมหายหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยไม่มีอะไรแล้ว
ผมทำอะไรก่อนดี
เฮ้ยนาฬิกาคืออะไรวะจะบอกว่ามีปิงอะ นาฬิกาคืออะไร
ในการคือไม่หิวน้ำก็อะไรทั้งอย่าง
อิดหางอ๋อหิวน้ำเนี่ยแหละ น้ำก่อน ดื่ม โอเคหายแล
<laughs> เดี๋ยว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 ทำไมนอนแล้วเลือดเลือดเลือดลดวะเดี๋ยวเดี๋ยวก็
้ว <laughs>
มันจุดไฟไว้เลยไม่ได้เหรอ
ได้เวลาละ ได้แต่ว่าถ้าไม่อยากให้ดับก็เติมมาเรื่อย
มีแมงสาบด้วยไหนๆละมาสิ
มันควรจะจุดไว้ไหมอ่ะ
จุดเลยจุดเลย
ๆก็ ทำอาหารทำอาหาร้
เย หนูย่างหนึ่ง
โอ้เมืองมีไฟ
ถอนโหนถอนหนนถอนหนถอนหนถอนน่องถอนขน
มายาก
เฮ้ยเอากะลามะพร้าวมามัดหนึ่งได้ไหม
โอ้ my god
แม่งแมงสาบแม่งย่างได้จริง
จะทำ
เก็บเยอะก็ไม่พออ่ะทำไมมันไม่พออ่ะ
เออ กินซิเป็นยังไง แซ่บหรือเปล่าวะแมงสาบ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ซุปอะไรอ่ะนี่ซุปซุปเปล่าอ่ะ
ซุปหอยทากซุปหอยทาก
น่าลองกินดี
มีใครอยากลองเนื้อหอยทากไหมหอยทาก
น่าสนใจน่าสนใจมาก
กินได้นะคนฝรั่งเศสเรากินกัน
อ่ะกินแล้วบอกด้วยว่าได้อะไรบ้าง
มามามาไหนอ่ะ
ดื่ม
ได้บ้างได้อะไรบ้าง
ได้โปรตีนสี่น้ำสิบ
โอ้ยโปรตีนสี่โอ้โปรตีนสี่เหรอ
แค่น้อยน้อยเอ้ยลองกินนี่ดิแมงสาบเอ้ยไม่ใช่ตะขาบอะตะขาบจะสุกแล้ว
โคตรน้อยอ่ะ ไม่ทราบ ใครอ่ะมันมีพิษนะ
เอ้ยยังยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอ้ยยังไม่สุกยังไม่สุก
อ้าว
ยังไม่สุก
ไม่ได้
ขึ้นอะไร
ยังไม่สุก
ให้เปิดพิสดารเหรอยังไม่ได้กินเลยใจเย็น
บ้างวะน่ะ ยังมันยังมันยังไม่สุกเลยอะเอาเอาไปวางก่อนเอาไปวางก่อนวางตรงจุดกลมๆอะ
เดี๋ยว เอาปลาร้าไปเติมน้ำก่อน
วางจุดกลมๆ
นึกว่าให้เปิดพิสดารเราก็อุตส่าห์
วะ ใจเย็นใจเย็นมันรอรอสุกก่อนรอสุกก่อนไม่ไหวแล้วอุ้ยเนื้อเนื้อเนื้อหนูก็ไม่แย่นะแซ่บนะเนื้อหนูนะ
มา หนูหนูมันกินได้อยู่แล้ว
สุกสุกแล้วสุกแล้วโปรตีนเท่าไหร่อยากรู้ โปรตีนสิบสองพลังงานห้าน้อยมาก
วัตถุดิบ
ผมจองตะขาบนะ
ขนมทำไงวะ
ตะขาบยังไม่สุกอ่ะช้ามากเลย
โปรตีนก็ลดแล้วเหมือนกัน
โอ้ยโปรตีนเพิ่มมาหน่อยหนึ่งโอเคอยู่
เอา
รอดรอดรอดอย่างน้อยก็รอดละ
โอ้ยนกเต็มเลย
เอ้ยไม่ไม่หมดแล้วมั้งน่ะ
ไม่ไม่ใส่ใส่กะลาไว้
ไหนอะไรอ่ะที่คุณทำอ่ะ
เลือกกินได้เลยเลือกกินได้เลย
คุณทำทุกอันเลยเหรอ
ใช่ ผมเป็นเชฟ
โอเคอันนี้แล้วกัน
เลือกกินได้เลย กดคลิกขวาไม่ก็กด E ก็ได้กด E ดื่มได้เลย
ทำหกทำไมเราต้องทำหกอ่ะ
กด E ดื่มได้เลยเออนั่นแหละแล้วคุณก็ดูสุขภาพคุณว่ามันเพิ่มอะไร
อื ม
โอ้โหเล็งโคตรยาก คิวธนู
อืม ผมว่ามัน
ไปคือธนู
มันอ่อนเค็มนะมันอ่อนเค็ม
โอ้ยโอ้โหนี่ผมปรุงเต็มที่แล้วนะ
โอ้โหตาย
อืมผมติดผมติดเอ็ม
ลูกธนูอยู่ไหน
เอส จี อะดิคุณรู้จักรสดีปะรสดีเมนูอ่ะคุณคุณไม่ใส่เลยอ่ะ
เอเวจีมันผงชูรส
อืมรสดีเมนูน่ะไม่ใส่เลยอ่ะ
<laughs> หาไม่ได้ อ่ะหาไม่ได้ เดือดแล้วเดือดแล้วเนี่ยกินได้เรื่อย
ช่วย
เราต้องกินเนื้อนก
ช่วยไม่ได้ผมผมติด chef's table ไงแต่นี้ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ทำสดๆทำสดๆยัง
ๆโอ้โห
chef's table อยู่
เสียงอะไรใครมันขู่อ๋อไอ้เคเจอละ มีหินปะเคมีหินเปล่า
ติดไม่ได้ของไม่พอ
ต้องการหินเค
หินหินต้องการหิน
เคมันปีนต้นไม้ได้
วัดทำอะไร
เคมันปีนต้นไม้เห็นป่ะ มันเป็นจิ้งจกอยู่
ไม่เห็นไม่ได้อยู่บ้าน
แน่ใจแล้วว่า
เนี่ยเนี่ยหันหลังมา
แน่ใจแล้วว่าไอ้เคไหน
เดี๋ยวส่งเงินทองเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เออแน่ใจแล้วว่าไอ้เคอะ
หันหลังมาต่อ เนี่ย
มันไม่ใช่ตัวเรามันเรียกว่าอะไรมันมีชื่อ
น้ำมันเต่า
ไอ้เคมันยัง
อยู่
ไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยเนี่ยมองเลยมองมองตรงนู้น
ไหนวะ
มันเป็นจิ้งจกอยู่เลยเนี่ยตรงไปน่ะเดินตรงไปแล้วมันเป็นจิ้งจกอยู่เลย
โอ้โห
ตะขบตะขบตะขบชัวร์
ปึ๊บ
ตายปะวะ
ตายปะวะไม่รู้ซ้ำอีกเม็ด
มันเหมือนไม่
เฮ้ยตายว่ะ
ตายปะวะ ตัวตายเลยเหรอโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ตายนี่หว่า
ลาก่อนหนุ่ม
เฮ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว
ๆลาก่อนหนุ่มๆ
ต้องมีมีดต้องมีมีด
โชคดี
ไม่มี
เนี่ย
โชคดีหนุ่ม
มีดอะไม่มีหินไม่มีหินนะครับ
เอาแย่แล้ว
ๆในที่สุด
หนุ่มๆไม่รอดแล้ว
คฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นของผม
หนุ่มๆไม่รอดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
นึกว่าตายเกือบโดนเกือบโดนกัดคอ
โดนไอ้เคกินเอ้ยปิรันย่า
เกือบแล้วเกือบแล้วโดนเกลียน
โดนหลอก